เก็บพริกที่สวนญี่ปุ่นค่ะ เพื่อนๆค่ะ หนาวหนาว เพนก็ใส่มาแค่นี้ไม่คิดว่าจะหนาวมากเนาะ เสียงเครื่องบินค่ะ เครื่องบินอยู่ใกล้ๆสนามบินเนาะ อุ้ยอากาศหนาวมากเลยค่ะ ปกติก็ใส่ประมาณนี้ก็ไม่คิดว่าจะหนาวเนาะพริกเราจะรอดไหมเนี่ย ว่าจะรื้อออกให้หมด แล้วทีนี้ก็เห็นมีแดดอยู่ก็เลยปล่อยไว้ก่อน ถ้ารื้อออกหมดเราจะได้แต่พริกเขียวเนาะ เราจะไม่ได้พริกแดง ก็เลยโอ๊ะหรือรออีกสักอาทิตย์ดีกว่ามั้ง แต่ถ้าเราไม่รีบเก็บอะถ้าเขาเหี่ยวเหี่ยวหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้พริกเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปลูกผักอยู่ต่างแดนก็ไม่ใช่ว่าจะได้ดีตลอดเนาะ <laughs> เราต้องรู้ด้วยค่ะ เราต้องรู้ แต่เพนจะปลูกทุกปีเพนก็จะรู้เนาะค่ะ แต่ปีที่แล้วเพนก็เก็บก่อนเดือน12เราต้องเก็บก่อนเดือนธันวาเนาะแต่นี่ก็ยังไม่ถึงแต่ว่ารู้สึกว่าจะหนาวมากแล้วเนี่ย แต่ปีที่แล้วเก็บก่อนก็จริงอยู่อีกตรงนึงเนาะก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งจะเก็บ แต่ก็ไม่ทันเหี่ยวหมดก่อนถ้าเราไม่อยากเสี่ยงเนาะเราก็เก็บออกหมดเลยรื้อออกหมดเลยอะไรเงี้ยเราจะได้พริกที่ไม่ต้องเหี่ยวเนาะพริกจะได้ไม่ฝ่อถ้าฝ่อก็กินไม่อร่อยเนาะคะใช่ไหมคะทุกคน นี่สวนที่ญี่ปุ่นนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ต้นกล้วยก็ใบเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ต้นกล้วย เริ่มจะไปไม่ได้แล้วเหมือนกันค่ะ ต้นกล้วยไม่ได้ปลูกกินกล้วยนะคะ ถึงปลูกก็ไม่ได้กินค่ะ ที่นี่ถ้าเกิดเราไม่มีเฮาเราก็ไม่ได้กินนะคะ เพราะสวนที่ญี่ปุ่นจะปลูกยาก อย่างที่เขาทำขายกันหรือเป็นการเกษตรโดยตรงเขาก็จะปลูกบานาน่าปลูกกล้วยไว้ใน house เขาจะมี house ใหญ่มากเออใหญ่มากๆ แต่นี่เราปลูกไว้ใช้ใบ เพราะว่าเราไปซื้อใบมาห่อข้าวต้มอ่ะจะแพงมากเออเราก็ปลูกไว้ใช้ใบห่อหมกปลาห่อหมกนู่นหมกนี่หมกหน่อไม้อย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่บรรยากาศรอบๆเพนก็จะถ่ายให้ด้วยนี่เห็นไหมคะโอ้รอบๆก็จะประมาณนี้ โอ้เมื่อกี้คุณลุงเดี๋ยวเอาแมวให้ดูเนาะเมื่อกี้คุณลุงให้อะไรนะลูกแมวลูกแมวลูกแมวจ้ะเดี๋ยวเอาหยิบให้ดูนี่เนี่ยคุณลุงเก็บให้ ว่าจะไปถ่ายอยู่คุณลุง <laughs> คุณลุงเลยเก็บมาก่อนเราว่าจะไปเก็บเอง คุณลุงกลัวเราไม่ได้กิน ถ้าไม่เก็บให้เราเดี๋ยวเราเกรงใจไม่กล้าเก็บ คุณลุงบอกเก็บกินเลย แต่เราก็ไม่กล้าเนาะถ้าเขาไม่อยู่อะจ้ะนี่ <laughs> นี่ต้มซุปทำซุปแล้วก็เอาไปทำคาเรญี่ปุ่นก็อร่อยค่ะ เอาไปแกงจืดเนาะแกงจืดแมว ทุกคนเอาไปทำอะไรคะบอกด้วยนะคะทำอะไรกินดีอร่อย <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยหนาวหนาวหนาวคักแล้วจ้า สวัสดีจ้า